สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวครับ ดูนะคะ เปิดฉากมาลีลา ลีลาจะรอเล่นกายกรรมค่ะ รอเล่นกายกรรม ยังไงวันนี้ดูให้จบนะคะ เพราะว่าวันนี้บุญมีโชว์พลังหลายช็อตเหมือนกันค่ะ โชว์พลังให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดูหลายช็อตเหมือนกัน แต่ตอนนี้กำลังจะเล่นกายกรรมเหรอลูก ฮะ พอดีกลางคืนเขานอนพลิกไปอีกทางหนึ่งแม่กิ่งก็เลยหันพลิกมาอีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ให้เขาพิงไว้กับโซฟาโซฟา ไหนไหนไหนโชว์พลังหน่อยสิลูก บุญมีจะมาโชว์พลังให้ดูครับ พ่อพ่อแม่แม่จะได้ชื่นใจครับว่าบุญมีเอ่อแข็งแรงแค่ไหนแล้วครับ ดูนะคะ แล้วก็วันนี้บุญมีก็มีเรื่องมาเล่าครับ ดูนะคะสะบัดขาสะบัดขาสะบัดขาแรงนะคะสะบัดขาแรงมากๆเวลาเขาสะบัดเนี่ย เดี๋ยวดูยังไงดูบุญมีไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบุญมีมีเรื่องเล่าครับ เรื่องเล่ามีอยู่ว่า เอ่อลูกๆน้องๆน้องๆในบ้านถึงกำหนดฉีดวัคซีนแล้วครับ แม่กิ่งก็ขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจบุญด้วยนะคะ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองมาขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจบุญ เพราะว่าเด็กๆจะมีถึงครบกำหนดฉีดวัคซีนอีกแล้วค่ะ ครบกำหนดฉีดวัคซีนอีกแล้วแปดชีวิตค่ะ มีใครรอบนี้มีใครมีทองพูน ทองทวีทองมณีค่ะ แล้วก็มีสตังค์แล้วก็ถุงทอง แล้วก็ทองเพิ่มทองเติมทองเต็มค่ะ มีสี่มีแปดชีวิตเนาะ ยังไงแม่กิ่งก็ขอความขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจบุญ สนับสนุนค่าวัคซีนให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นอะไรที่ เดือดร้อนทีไรก็ต้องมาพึ่งใบบุญกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกครั้งค่ะ แล้วก็ต้องมาขอความเมตตากับผู้ใหญ่ใจบุญทุกครั้งเนาะ เพราะว่าแม่กิ่งเองก็ไม่มีกำลังตรงส่วนนี้ ยังไงก็เมตตาพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ดูนะคะ โอ้ยดูกิจกรรมของเขา ดูกิจกรรมของเขานะคะ โอ้โห ดูนะคะ ดูกิจกรรมของบุญมีเขา แข็งแรงแค่ไหนดูนะครับ ทั้งหางทั้งขาหลังขาหน้าเลยนะคะ ขาหน้าประคองไว้ลูก ขาหน้าประคองไว้ อ้าวขาหลังถีบขึ้นมา ถีบขึ้นมาเร็วๆ ถีบแรงๆ ที่เห็นขาวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ แม่กิ่งต้องเอากระดาษทิชชู่ปิดไว้ เพราะว่าอะไร เพราะเวลาเขาถีบอะ ฉี่เขาจะพุ่งเลยค่ะ ขนาดปิดยังเอาไม่อยู่นะคะ ขนาดปิดยังเอาไม่อยู่ ยังแบบพุ่ง พุ่งโดนผ้าที่ข้างที่แม่กิ่งคลุมโซฟาไว้อะค่ะ พลังเยอะทุกวันเลยครับ เดี๋ยวมีอีกช็อตครับ รอดูนะครับ รอดูไปจนจบนะครับ เนี่ยค่ะ ความแข็งแรงของเขา ความปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยของเขา เห็นแล้วก็ชื่นใจค่ะ แม่กิ่งคิดว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เห็นคลิปนี้ก็คงชื่นใจเช่นกันเนาะ ดูนะคะ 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 โอ้โห ดูนะคะ เนี่ย เวลา เวลาที่เขาทำเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นี่ถือว่ายังสั้นนะคะ บางทีเนี่ย ดีดแบบว่ายาวเลยนะคะ ดีดต่อเนื่องแบบยาวๆเลย สะบัดแบบยาวๆเลยค่ะ พอเขาเริ่มแข็งแรง เริ่มมีพลัง เขาก็จะทำแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าเวลาแม่เอา เอาท่านั่งอ่ะ เขาก็จะแบบว่า เอ่อ กระดกหางนะคะ กระดกหาง ตอนนี้แม่พลิกกลับมาแล้วค่ะ พลิกกลับมาอีกท่าหนึ่งละ ตอนนี้มาโชว์หน้าหล่อๆ ใช่ไหมลูก อ่ะแม่พลิกมาให้หนูโชว์หน้าหล่อๆครับ แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวจะทำอะไรอีกไหม พอแม่พลิกมาฝั่งนี้แล้วจะทำอะไรอีกไหมลูก จะโชว์ดีดอีกไหม โชว์พ่อแม่ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีกไหม พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยากรู้ก็ดูให้จบสิครับ ดูให้จบสิครับ ว่าบุญมีจะทำอะไรเพิ่มอีกไหม อย่าให้แม่ขายหน้านะ ต้องทำนะ ฮะ บุญมีต้องทำนะลูก ต้องโชว์นะ แม่คุยไว้เยอะอะลูก แม่ว่าหนูแข็งแรง แม่คุยว่าหนูแข็งแรง เก่งแล้วทุกวันนี้โชว์พลังเยอะ พลิกกลับมาว่าหนูต้องโชว์อีก ยังไงก็ทำให้แม่อย่าขายหน้านะ โชว์นะ รู้ไหมครับ คนเก่งของแม่เนี่ย ได้เลี้ยงเขาก็มีความสุขนะคะ แม่กิ่งได้เลี้ยงเขาก็รู้สึกว่าตัวเองมีความสุข เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเราได้แบบประคบประหงมดูแลใส่ใจเขาทำให้เขาทุกอย่าง มันเป็นความสุขสุขลึกๆของแม่กิ่งนะคะ แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าใครเป็นอย่างแม่กิ่งไหม แต่ว่าแม่กิ่งรู้สึกได้เลยว่า เวลาแม่กิ่งดูแลปฏิบัติเขาอะแม่กิ่งมีความสุขลึกๆค่ะ ลึกๆในใจแม่กิ่งมีความสุข เวลาป้อนข้าวเขาอะไรเขานั่งคุยกับเขาเนี่ยก็จะเอามือ เอามือลูบหัวลูบคางเขาแล้วก็คุยกับเขาค่ะ หรือไม่เวลาบางทีที่แม่กิ่งได้พักบ้างสักนิดสักหน่อย แม่กิ่งก็จะเอามือจับ จับที่ตัวเขาไว้ค่ะ จับที่ตัวเขาไว้กอดเขาไว้ ทุกวันนี้ชีวิตของแม่กิ่งเนี่ยค่ะ ก็วันๆหมด คือ เอ่อ วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ แต่แม่กิ่งเนี่ย ตอนนี้คือทำงานเกินยี่สิบสี่ค่ะ เกินยี่สิบสี่ จะเลทต่อวันไปอ่ะประมาณสองชั่วโมงค่ะ เลทต่อวันไปสองชั่วโมงเนาะถึงจะได้นอน เที่ยงคืนเนี่ยไม่ได้นอนหรอกค่ะ เที่ยงคืนยังไม่ได้นอน กว่าจะได้นอนก็ต้องตีหนึ่งตีสอง คือทำตั้งแต่เช้ายันนู่นนะคะ ทุกวันทุกวันทำแบบนี้ แต่ว่าแม่กิ่งก็มีความสุขค่ะ มีความสุขที่จะทำตรงส่วนนี้ ไหนไหนลูกโชว์อีกไหม โชว์อีกไหม โชว์อีกไหมลูก โชว์พลังอีกไหม ยังดีดอยู่นะคะ ยังดีดอยู่ เนี่ยดูนะคะ ดูนะคะ สะบัดขาเขา ขาน้อยๆข้างหลังเขาเนี่ย สะบัดดีนักละ สะบัดแล้วก็งอไว้อย่างนั้นนะคะ สะบัดแล้วก็งอ เนี่ยนอน นอนมือหน้าเหมือนสตูลเลยนะลูก ฮะ เนี่ย พอเวลาเขาทำ เขาก็จะทำแบบนี้ค่ะ มีการงอตัวขึ้นแล้วก็แบบถีบ ถีบแล้วก็เลียปากแบบนี้ค่ะ วันนี้พ่อพ่อแม่ได้เห็นหลายช็อตเลยครับ บุญมีโชว์หลายช็อตเลยครับ วันนี้ครับ โชว์พลังเยอะครับ อันนี้แม่กิ่งให้กินน้ำนะคะ ให้กินน้ำ พอกินน้ำเสร็จก็จะมีการเลียตัวเองแบบนี้ค่ะ อ่ะ ปิ๊มปิ๊ม ปิ๊มปิ๊มเหรอลูก ปิ๊มปิ๊มครับ ยังไงแม่กิ่งขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านอีกครั้งนะคะ ขอกราบขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านอีกครั้งค่ะ สำหรับ เอ่อ ลูกๆของแม่กิ่งที่ต้องฉีดวัคซีนแปดชีวิตเนาะ ถ้าไม่มีทุกท่านคอยเมตตาแม่กิ่งก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็ลูกๆก็คงจะไม่ได้มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนค่ะ ถ้ากำลังเงินพร้อมเมื่อไหร่แม่กิ่งก็จะพาเขาไปฉีดค่ะ ถ้าเงินได้พร้อมเมื่อไหร่ก็จะพาพวกเขาไปฉีด แม่กิ่งก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านล่วงหน้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านล่วงหน้าค่ะ ที่ได้เมตตาครอบครัวลูกๆแม่กิ่งเนาะ ดูนะคะ โชว์ตลอดเลย วันนี้โชว์ไม่หยุดเลย ดูดูขาหลัง ดูขาหลัง อุ้ยดูเขานะคะ ดูเขาดูเขา นี่ยืดเต็มที่เลยครับ ยืดขาหลังเต็มที่เลยครับ เก่งจริงเอาไปกัดให้ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เห็นสิลูก วันนั้นมีกัดได้นะคะ เมื่อวานนี้มีกัดได้ เพียงแต่ว่าแม่กิ่งถ่ายไม่ทันแค่นั้นเองตอนที่เขาเอาไปกัดคลิปนี้บุญบุญมีโชว์คนเดียวเลยใช่ไหมลูก คลิปนี้บุญมีโชว์คนเดียวเลยครับ เพราะว่ามัน เพราะว่าบุญมีโชว์พลังเยอะครับ เดี๋ยวค่อยดูน้องๆในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอเป็นของบุญมีก่อน สะบัดตลอดเลยนะคะสะบัดตลอดเลย ดูนะคะดูเอา เวลาแม่กิ่งถ่ายคลิปไปก็จะลุ้นกับลูกไปนะคะ ลุ้นดูว่าลูกลูกจะถีบไหมจะทำให้แม่ขายหน้าไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ ดูนะคะดูนะคะ แข็งแรงมากวันนี้ถีบเยอะมากๆค่ะ ถีบเยอะมากๆดูโอ้โอ้โอ้ดูนะคะดูนะคะอุ้ยเห็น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 ช็อตเด็ดเลย โอ้โหนึกว่าจะไม่เห็นแล้ว นึกว่าจะไม่เห็นลูกนึกว่าจะไม่เห็นพอพ่อแม่เห็นแล้วเป็นไงคะ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมไปกับบุญมี เอาขาแต่แต่เมื่อวานนี่คือคือกัดเลยนะคะกัดเล็บเขาเลย เมื่อวานนี้เขาจะกัดเล็บเขาเลยนะคะ เห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้วเนาะ เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาแม่กิ่งพูดเฉยๆไม่มีภาพมาให้เห็นแม่กิ่งก็กลัวพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี จะว่าว่าแม่กิ่งพูดไปเองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ แม่กิ่งก็อยากให้เห็นช็อตที่เขาทำจริงๆว่าเขาทำได้ถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางครั้งมันไม่ทันมันถ่ายไม่ทันก็ พอเราเห็นเราตื่นเต้นกับลูกเราก็ได้แต่เอามาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ฟัง แต่ครั้งนี้เห็นแล้วนะคะเห็นแล้วแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้กัดแต่เมื่อวานเนี่ยคือคือนั่งกัดเลยค่ะนอนอย่างนี้แหละแล้วเอาขาหลังไปแล้วเขาก็กัดเล็บเขาเลย เมื่อวานเขาจะทำแบบนั้น และเดี๋ยวให้ดูให้ดูฤทธิ์เขานะคะว่าฉี่พุ่งไม่พุ่งเนี่ยค่ะ ฉี่พุ่งมาถึงตรงนี้เลยนะคะ ฉี่พุ่งมาถึงถึงที่ผ้าคลุมข้างล่างเลย แรงดีไม่แรงดีเนี่ยค่ะดูเอา หล่อขึ้นทุกวันครับ คนเก่งเนี่ย ไม่เสียแรงเลยนะลูกฮะไม่เสียแรงเลยที่แม่ประคบประหงมหนูมาลูก ไม่เสียแรงนะคะที่แม่กิ่งประคบประหงมแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญคุณตาคุณยายหมอส่งอาหารดีๆมาให้กินเพื่อที่จะบำรุงร่างกายของเขาแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านเมตตาให้น้องได้เอ่อรักษาตัวค่ะ ทำให้เขาดีวันดีคืนมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ